สวัสดีเจ้า วันนี้สมศรีก็จะมาทำเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่ม อันนี้ก็ผงโกโก้ แล้วก็แป้ง แล้วก็เบกกิ้งโซดา ผงฟู เสร็จแล้วเราก็จะมาร่อนแป้งนะคะ เอาใส่รวมกั๋นเลยเจ้า แล้วก็จะมาร่อนแป้ง สูตรเดี๋ยวจะลงข้างใต้คลิปเน่อ อันนี้เราก็มาร่อนแป้ง ตะกี้หม้อ ถ้วยมันน้อยไป ก็เลยมาเปลี่ยนถ้วยใหม่ ถ้วยใหม่เจ้า อันนี้ร่อนแป้งเสร็จแล้วเนาะ ในนี่ก็จะเป๋นน้ำต๋าลทรายกับไข่เนาะ เราก็จะมาตี๋หื้อน้ำต๋าลทรายละลายเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่นมกับน้ำลงไปเจ้า สูตรใผสูตรมันอย่างสมศรีว่าเลยเนาะ ทำต๋ามคลิปเลยนะเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันลงไป ค่อยๆ ใส่ลงไปเจ้า เสร็จแล้วก็ร่อนแป้งลงไป ใส่ คนหื้อมันเข้ากั๋น คน คน คนหื้อมันเข้ากั๋น หันก่อ มันก็เป๋นสีช็อกโกแลตละ เสร็จแล้วเราก็จะมาตี๋ไข่ขาวกับน้ำต๋าลเนาะ ใส่น้ำต๋าลลงไปนิดนึง ตี๋มันขึ้นฟูนี่ก็เสร็จแล้วเจ้า เสร็จแล้วเราก็จะมาผสมส่วนตี้นึ่งเนาะ เอามาผสมกั๋น ผสม ใส่สักสองครั้งหรือสามครั้งแล้วแต่เนาะ สมศรีคลิปนี้ทำตั้งแต่ตอนกลางวันแล้ว แต่บ่มีเวลาตัดต่อ ก่ำลังมาตัดต่อตอนกลางคืน ปะเดิกปะเดินอะ รู้สึกว่าจะเป๋นหวัดอะ ฝนมันตกข้างนอกอะ เสร็จแล้วเราก็ใส่พิมพ์เลย มันเยอะไป เดี๋ยวสมศรีจะเอาพิมพ์เล็กๆ มาใส่อีกอันนึ่ง โอ้ย แล้วก็เอาไม้จิ้มฟันเกลี่ย เกลี่ย เกลี่ย หื้อมัน หื้อฟองมันอยู่ตรงหน้าน่ะ อันนี้เราจะมาทำผงวุ้น อันนี้เราจะมาทำหน้านิ่มเนาะ เราจะผงวุ้นกับนมกับน้ำใส่รวมกั๋น แล้วก็คนพักไว้ก่อนนะ อันนี้น้ำ ส่วนตี้สองนะเนี่ย ผงโกโก้ เราคน คน คนแล้วเราจะพักไว้ก่อนเนาะ เพราะมันยังเอาไปตั้งไฟบ่ได้ แต่รอหื้อผงวุ้นมันละลายก่อนเนาะ ถึงจะเอาไปตั้งได้ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปเจ้า อันนี้สำหรับหน้านิ่มนะ อันนี้เค้กสุกแล้ว เราก็ต้องปล่อยให้เค้กเย็นก่อนนะ ก่อนที่จะไปทำหน้ามันเนาะ เค้กสุกแล้ว สมศรีก็ปล่อยให้เค้กเย็นก่อนเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำหน้านิ่ม อันนี้สีส่วนผสมที่เราผสมไว้เมื่อกี้ใช่ไหม มีนม มีน้ำ แล้วก็มีผงโกโก้ แล้วก็มีผงวุ้น 1 ช้อน สูตรอยู่ใต้คลิปนะเจ้า แล้วคนคนคนให้มันละลาย ใส่เนยลงไปด้วยนะ ตอนคนนี่แหละ ใส่เนยลงไปเจ้า เห็นไหม แล้วก็คนให้เนยละลาย เสร็จแล้วเราจะมาเทตรงหน้านี้เนาะ ให้เอากระซอนกรองนะ เพราะว่าเราใส่ไปหลายอย่างเดี๋ยวกว่าข้างล่างมันเป็นก้อนเห็นไหม ถ้ากรองแล้วมันจะละเอียดมากกว่า แค่นี้ก็เสร็จแล้วเราก็ปล่อยให้มันเย็น จะตัดได้นะคะ
อันนี้ไปบ้านใหญ่ อันนี้อยู่นี่ ช็อกโกแลตหน้านิ่ม ช็อกโกแลตหน้านิ่ม อ่ะ you can cut เอาทางนี้ก็ได้อ่ะ cut ลูกอร่อยนะ
Yeah, very long.
เอา
Oops. You want to taste?
You taste it.
อร่อย
อร่อยเหรอ
What does you put here?
Cocoa and corn powder and butter. โอเคไหม
ฝรั่ง like more when not put corn powder.
อ่ะ
I think this more
Thai style.
Yeah, Thai style, yeah.
But when I do at work, everybody eat finish.
Mm. Yeah. Because it tastes good. Tastes very good. Huh? Mm.
Not too sweet.
No.
อร่อยนะ
อร่อย
ไปบ้านกิฟforลูวิก go home.
Yeah.
อันนี้ไปบ้านใหญ่ไอ้แม่ใหญ่นะ อร่อยดีนะ One more.
No, thank you. You take it. Very beautiful. Good.
อ่ะ
Yeah.
ฝากไปให้แม่ใหญ่ แข่งกับวันนี้